โอเค สวัสดีนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมมาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมมาอยู่ในช่วง Player ขอเว้านะครับผมไม่ใช่นะครับ Player ขอพูดหน่อยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง Genshin Impact นะครับตลอด หนึ่ง ปีเต็มเวลา หนึ่ง ปีเต็มนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในฐานะ Player หนึ่งคนนะครับผมก็คือกูเองนะครับผมคำเตือนนะครับผมคลิปนี้มีแต่คำหยาบคายนะครับผมไม่ควรที่จะ รับชมเพียงคนเดียวนะครับมึงแชร์ต่อด้วย โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมเอ่อเกม Genshin Impact นะครับ เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World นะครับผม ซึ่งเอ่อเราจะได้รับบทเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งเข้าไปอยู่ในเมืองเอ่อไม่ใช่เมือง เข้าไปอยู่ในโลกเอ่อใต้เว็บนะครับผมเออหรือว่าเทวัตนะครับผมที่เขาเรียกกันนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายมหาศาลทำมาจนแบบว่ากะเลกะลาดไปแล้วนะเรามาพูดถึงเสียงนะครับผมเสียงเพลง background นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้าน sound ดนตรี background ของแต่ละพื้นที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น sound background ของเอ่อการต่อสู้ทั้งหลายแหล่นะครับล้วนออกมาดีมากๆนะครับผม เกมภาพสวยนะครับ ถอด เอ่อเล่นสามารถเล่นได้ตั้งแต่คอนโซลนะครับผม พี สี่ พี ห้า นะครับ แล้วก็ อ่า พี ซี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เป็นเกม mobile นะครับผม mobile เนี่ยคือแบบว่ามือถือเล่นๆอยู่อาจจะทำให้มือถือคุณระเบิดไปได้นะครับผม ก็ขอเล่าสั้นๆนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมด้วยความที่เราเป็นมือใหม่นะครับผมเพิ่งมาลองเล่นนะครับ โดยที่เอ่อได้ดู เอ่อโฆษณานะครับผมใน YouTube เยอะแยะมากมายมหาศาลแม่งเอ้ยคือแบบโฆษณามันจะเยอะไปไหนนะครับผมแล้วก็บวกกับน้องที่ทำงานแล้วก็ เอ่อยูทูบเบอร์หนึ่งคนนะครับผมที่ไม่เคยรีวิวส้นตีนอะไรเลยนะครับ <laughs> เออแต่มันก็เออรีวิวนะครับไม่รู้ว่ามันได้เงินมาหรือเปล่านะแต่มันบอกว่ามันเกมดีนะครับผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วติดครับ ติดติดแล้วก็ติดนะครับผมติดไม่รู้จะติดยังไงนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่านะครับผมถึงประสบการณ์นะครับตั้งแต่วันแรกนะครับผมจนถึงปลายเดือนแรกนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมวันแรกนะครับที่เราโหลดมาเล่นนะครับใช้เวลาโหลดราวๆประมาณสิบนาทีนะครับผมกว่าจะแตกไฟล์ส้นตีนนี้เสร็จนะครับโอ้โหแม่งเกมใหญ่มากนะครับผม ต้องเจอนะครับผมในวันแรกก็คือ กูทำอะไรอยู่วะ ซึ่ง อย่างที่สองนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ในช่วงแรกๆจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอีหยังวะ นะครับ ไล่ๆไปเนี่ยถ้าเราเล่น quest นะครับผมเราก็จะเจอปัญหาแค่อย่างหนึ่งนะครับผมไปไม่ถึง quest นะครับผมไม่รู้จะไปไหนนะครับแค่ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรนะครับกูก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับในการเดินทางไปถึง quest นั้นๆนะครับผมเพราะอะไรนะครับเพราะเราต้องแวะตลอดทางนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นหรือเปล่าแต่กูเป็นนะครับผม อย่างที่สามนะครับผมก็คือตัวละครนะครับตัวละครเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองมอสตัดนะครับเมืองแห่งสายลมนะครับหรือว่าจะเป็นเมืองหลีเย่นะครับถ้าเหลือหลีเย่เนาะแล้วก็จะเป็นเมืองล่าสุดนะครับผมก็คืออินาซุมะนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะทำมานะครับผมโดยที่ patch สองจุดสอง กำลังจะเข้านะครับผมแล้วก็ไอเรื่องดราม่าเนี่ยเดี๋ยวก็ขอไว้ที่หลังสุดนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวนะครับผม โอเคครับผมก็อย่างที่สี่นะครับอย่างที่สี่ก็คือการเล่นแร่แปรธาตุนะครับผม Full Metal Alchemist ว่าไม่ใช่นะครับผมก็คือการที่นำเอาธาตุของแต่ละธาตุนะครับผมมาผสมปนเปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟเนาะแล้วก็ไฟฟ้าจะเป็น overload นะครับผมก็คือมันมั่วซั่วตัวเหลงมากนะครับแต่ถามว่าดีไหมนะครับระบบนี้ดีมากๆนะครับผมเป็นอะไรที่ไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตนะในชีวิตกูนะ <laughs> โอเค แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะครับสิ่งที่ห้านะครับผมก็คือ คนที่ดูก๊อฟเล่น stream นะครับผมคือคนที่ดูก๊อฟช่วงนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ก๊อฟว่า ตีตรงนี้นะพี่ตีตรงนี้นะพี่นะครับผมผมเจอมาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ ไอ้พวกที่ชอบ ยุให้สุ่มกาชานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โหมดกาชานะครับ เกมนี้นะครับผม Genshin Impact มีแต่คนพูดบอกว่านี่คือเกมเกลือแห่งประเทศ นี่คือเกมเกลือระดับโลกนะครับผม ก็บอกก่อนว่ากาชาจริงๆแล้วไม่ได้เกลือนะครับผม ฟังดีๆนะครับ กาชาไม่ได้เกลือนะครับ ไม่ได้เกลืออย่างเดียว What? <laughs> ย้ำอีกทีนะครับผม ไม่ได้เกลืออย่างเดียวนะไอสัตว์ <laughs> คุณที่เล่นนะครับผมเขายังไม่รู้ของจริงนะครับว่าการที่คุณเจอสิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เกลือมากนะครับผมสิ่งที่เกลือที่สุดก็คือ Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุพืชเออธาตุพืชยังไม่มีนะครับผมเออพูดผิดธาตุน้ำแข็งนะครับผมธาตุน้ำธาตุลมหาเหวอะไรนะครับผมแต่ทุกคนต้องหาสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นออฟโจมตีความแรงขี้อัตราขี้นะครับผมแล้วถ้าหาได้เนี่ยตอนบวกต้องมานั่งลุ้นอีกทีนะครับผมคือแม่งลงแต่ป้องกันพลังชีวิตป้องกันพลังชีวิตไอสัตว์เกมเหี้ยอะไรเนี่ย คือก๊อฟจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะครับใครโชคดีก็กูก็ดีใจด้วยนะครับผมแต่ใครโชคร้ายก็เหมือนกับกูนี่แหละนะครับ โอเคเราก็มาเล่าถึงกาชากันต่อนะครับผมอีกนิดหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยกาชาใครที่สุ่มอาวุธไปเนี่ยร้องไห้ทุกคนนะครับผม <laughs> คือมันไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือได้กับไม่ได้นะครับผมคนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆนะครับผมคนที่ได้ก็ได้นะครับผมคือเป็นตู้ที่แบบโอ้โหก็ว่าตู้ limited เนี่ยยังเด็กน้อยไปเลยนะครับผมคือตู้อาวุธเนี่ยคือสุดยอดจริงๆ โอเคนะครับผมก็หลังจากนั้นมาก็เลยสร้าง ไอ ดี ใหม่ขึ้นมานะครับผมเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วก็เล่นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม เอ อาร์ ห้าสิบแปด แล้วนะครับผมก็สรุปสั้นๆนะครับผมตั้งแต่เล่นมานะครับผมจนถึงณตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเจอดราม่าจงลี่นะครับผมเจอดราม่าโยอิมิยะโอ้โหยาวเหยียดนะครับผมคือก็ไม่อยากจะเล่าเยอะนะครับผมถ้าเล่าเยอะนี่คือกูได้ด่ายับยับแน่นอนนะครับผม ก็เชื่อว่าทุกเกมเนี่ยต้องมีบั๊กเสมอนะครับผมขึ้นอยู่กับทางบริษัทหรือว่าค่ายเกมนะครับจะสนใจแก้ไขยังไงนะครับผมแต่เรามาพูดในฐานะหนึ่ง player นะครับผมที่เล่นมาครบรอบหนึ่งปีถือว่าคลิปวิดีโอนี้บันทึกไว้ในใจของก๊อฟละกันนะว่า ก๊อฟเคยเล่นมาแล้วเจออะไรมาบ้างนะครับผมสิ่งแรกที่เจอเลยนะครับผมคือปัญหาบั๊ก บั๊กเท่านั้นครับผมบั๊กเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมุดใต้น้ำเดินบนน้ำนะครับผม เหาะ Limited Edition นะครับผมโอ้โหสารพัดสารเพมากมายนะครับผมแต่เราก็ให้อภัยเกมนะครับเพราะว่าอย่างแรกคือเกมมันมีการอัปเดตทุกๆชั่วโมงนะครับฟังอีกครั้งนะคืออัปเดตทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมแต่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  อย่าเพิ่งขัดนะครับผมใครที่เล่นเพิ่งเล่นนะครับผมอย่าเพิ่งขัดกูนะครับผมฟังก่อนนะครับว่าทุกหนึ่งชั่วโมงนะเมื่อ ต้นปีนะครับผมเมื่อต้นเกมนะครับสามเดือนแรกคือมึงดีมากนะครับผมโคตรจะดีนะครับผม หลังๆมาเนี่ยคือแบบเขาเรียกอะไรนะ ได้ได้กันแล้วก็ลืมกันแล้วนะครับผม อย่างต่อมานะครับผมอย่างปัญหาเรื่องที่แบบคาราคาซังของทุกคนมากๆก็คือบั๊กของตัวละครนะครับผมอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือคุโจซาระนะครับผมคุโจซาระเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะครับผมดีไซน์ดีมากนะครับ skill play ก็ เอ่อควยเล่นยากมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะยากไปไหนนะครับมึงทำมาเพื่ออะไรเนี่ยคนที่เล่นมือถือมันเล็งได้ไหมเนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งที่เป็นที่จดจำมากๆนะครับผมเป็นกระแสที่ร้อนแรงสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเติมเงินนะครับปัญหาที่แบบว่ามึงทำกลุ่มดาวมาเพื่ออะไรนะครับผมทั้งๆที่ กูใช้แล้วมันก็ไม่เห็นผลนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับแต่ก็ เขาเขาแก้เบื้องต้นให้แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับก็คือ คุอ่าโชกุนไรเดนนะครับผม ไรเดนเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครหนึ่งในไม่กี่ตัวนะครับที่มาจาก Honkai Impact นะครับผมซึ่งกูก็ไม่เคยเล่นหรอกนะแต่ว่าเกมเขาบอกว่าดีนะครับ โอเคถ้าเล่ามาถึงขนาดนี้นะครับผมก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมอ่ะค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างดีมากนะครับ คะแนนเต็มห้าดาวตอนนี้ก็ให้หนึ่งไปก่อนนะครับผมตราบใดที่มึงยังไม่แก้บั๊กนะครับ สุดท้ายนี้นะครับท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอสรุปให้ฟังสั้นๆ หนึ่งอย่างแล้วกันนะครับว่า ใครที่โหลดมาเล่นเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาย free to play นะครับผมหรือว่าสายเติมเงินนะครับผมก็เก่งเท่ากันนะครับผมไม่มีคำว่าเหลื่อมล้ำนะครับผมแต่ถามว่าคนเติมเนี่ยได้เปรียบตรงไหนนะครับคนเติมเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่ามีตัวละครที่เยอะกว่านะครับผมแล้วก็มีอาวุธที่มากกว่านะครับผมมีตัวเลือกที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็มีกลุ่มดาวที่เอ่อบวกพลังขึ้นมาอีกนิดๆหน่อยๆทำให้ตัวละครมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ สรุปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับผมเกมนี้อยู่ในเกรด A นะครับผมคือดีมากนะครับดีมากนะถ้าไล่จาก A B C ลงมานะครับอยู่ในเกรด A สำหรับ mobile นะครับผมแต่สำหรับ พี ซี นะครับคุณอยู่ในเกรด C เท่านั้นนะครับผมคุณภาพเกมก็ยังต่ำอยู่นะครับผม แต่สำหรับเกมออนไลน์แล้วนะครับ ก็ยกให้เป็นเกม ใน Tier A นะครับผมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือว่า พี ซี นะครับ แล้วก็ mobile นะครับ โดยรวมแล้วดีครับ เกมนี้ได้รับรางวัลมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับผม เป็นเกม of the Year นะครับผม แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะ of the Year หรือเปล่านะครับ สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับผม ไม่ว่าคุณจะโหลดมาเล่นตอนไหนนะครับผม ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรนะครับ สุดท้ายคนที่เล่น Genshin เขาก็เล่นอยู่วันยังค่ำนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง จี เอ็น ไอ นะครับ ใครที่อยากจะดูคอนเทนต์ดีๆนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ เจอกันครับ